สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม สำหรับคลิปนี้เก็บตกนะครับ ที่ลุงชวนได้ ส่งเพราะว่าจะเป็นข้อตาหรือว่าเป็นพันเป็นตันนะครับ เก็บตกนะครับ ซึ่งมันก็ผ่านมาหลายมือ พอช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปหรือว่าเมื่อยน้ำนะครับบ่ค่อยได้เซาปานใดก็เลยบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิป ติดต่อทาง Facebook ก็แบบนี้นะครับหน้า Facebook เพราะว่าลุงชวนก็ไปส่งอ้อยส่งหยังมาก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ก็ต้องขอขอบกราบขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องที่ ไว้วางใจลุงชวนนะครับเชื่อใจในสายพันธุ์ เอาไปเองใดเอาจังใดไปให้ก็รู้สึกว่ายินดีที่จะรับนะครับ ผมไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ
เดี๋ยวที่ปลูกงามๆนี่จะอัน ถ่ายรูปส่งให้เจ้าเบิ่งเด้อ
มักอันลำไยสิเจ้าคนคน
มักจังซี่ละเนี่ย
คนอื่นมีแต่มักลำน้อยไปเฮ็ดแนวย่านย่านปลูกบ่ได้หลายเนาะ
บ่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  มักจังซี่ละเนี่ย
แล้วเบิ่งมักมักหลายตามัน
นี่นี่นี่ มักหลายตามมันเนี่ย
ตาแตกโปโลไปเลย้ครับ
เว ยเบิ่งตาโปลุกปกเลยเจ๊
ลุงชวนบ่เอายอดมาให้ว่าอีก
เออ
แห่งย่านย่านบ่เอาเนาะตัดปลูกของเจ้าของเสยแล้วเนาะยอดกำลังแตกปลูกไปดีน่ะ
อยากได้ยอดมันเนาะ
อืม
โอ้ยเนี่ยยอดมันเนี่ยอันเกิดดีคักเนี่ย
ของดีเอิ้นสุดยอดแล้วเนาะ
ว้า
เห็นว่าครับพี่น้องแปลงอ้อยเพิ่นน้ำอุดมสมบูรณ์หลายนะครับ สภาพนี่เพิ่นได้ตั้งสิบ สิบตันก็
สิบเก้าตัน
สิบเก้าตัน
ไปต่อสอง
อ้อยต่อสอง
ที่ไรเจ็ดสิบกว่าตันเนี่ย
เบิ่งคนเบิ่งคนเฮ็ดเกษตรครับ
อืมที่ไร ได้
เฮ็ดเฮ็ด
เจ้า
สิบเจ็ดตัน
เฮ็ดอ้อยได้ปีละจักแสน
โอ้ยอันว่ารายได้มันกะทีมันสิบห้าไร่นี่ก็
ว้ายบ่ได้หลายดอก
เออสิบห้าไร่
น้อย
ได้อยู่ปีละแสนสองแสนอะไรเดียวค่าใช้จ่ายแล้ว
อืม ที่ไปหาใส่เดือนปีละแสนสองแสนก็ถึงเดือนละหมื่นต้น
ๆ
เงินเดือนน่ะ
ได้อยู่
แล้วบวกเงินเดือนสูงไว้อีก
ส่งไว้ก็ได้หกร้อย
อันนั้นอันนั้นเงินเดือนสูงไว้
อืม
หกร้อยอันนี้ก็จะได้เงินเดือนสูงไว้หกร้อยเดือนนี้
โอ้หักยี่ได้ยี่ได้เงินเสาเฮ็ดเวียกเสาเฮ็ดเวียกได้แล้ว
บ่บ่บ่เศร้าบ่เศร้าเฮ็ดได้อยู่เศร้าเฮ็ดหยัง
ครับ <laughs> ตันหนึ่งครับพี่น้องเอามาฮอดสีเทพนะครับ
จักน้อยได้อ้อยลุงชวนมาปลูกอ้อยอ้อยดีแห้งดิมันคักเด้อบัดนี้
ขอบคุณพี่น้องสีเทพหลายๆครับเอาบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องเลยบ๊ายบายวาจิบไทยบ่ล่อล่อเราได้วาวาจิบไทยวิดีโอสัตว์ล่อเรา
อย่าไปออกให้คนเห็น
สุด บ่ออกเลยหมดแรงก็เห็นแล้วครับเนี่ย
อยากอายเขา
ไม่อยากอายใครหรอกเอาของดีต้องบอกต่อ
เอ้ ย ต่ออ้อยคัก
มีดีต้องบอกต่อครับ
ใจ
ที่ที่ต้มจ้ะ
เรื่องที่ตรงนี้ โอ้ที่ได้อยู่ส่วนดีจ้ะนอนปีได้เดี๋ยวครับ
ช่วงนี้อยู่นี่เป็นหลักละบ่ค่อยได้ไปบ้าน
เคยมาเที่ยว
เพราะว่าอินทผลัมกำลังที่ผสมเกสรก็เลยต้อง อยู่สวนประจำ
มันเคยมาเที่ยวสนุกมัน
เอากับเคยมาด้วยครับ
เอ๊ะทางมันไปทางไหนเนี่ยนะครับ มาเส้นเนี่ยครับมาเส้นจตุรัส
อ๋อเสร็จจตุรัสมาพูงกับทะเลเนี่ย
ครับเนี่ย
อืมทางนี้แหละเล่นง่ายที่สุดครับ
เราเมื่อนั้นผมมามันมาตั้งแต่แต่สมัยกินมาทั้งมันโคนะครับ
เออมันพันบ้านเขาเนี่ยมันต้องมาไอ้ละหวีกูเล่นขาพันมันนั่น
อืม
เอ้กุดซุ้มแสงแล้วคันบ่คันบ่แวะกุดซุ้มแสงแบบนี้เขาหนองบัวแดง เขาหนองบัวแดงแล้วไอ้เกษตรหนองบัวแดงแล้วก็ขึ้นมาภักดีชุมพลเขาเขาบ่ไปภักดีชุมพลเขาก็แล่นพาโรงเรียนไอ้
ครับแม่นแม่น
อย่างคนท้าหนองคนท้าน่ะ
ครับ
ห้วยคนท้าบ้านห้วยคนท้า
อืม ไปส่งฮอดบ้านโนนลาดพุ่นติครับโนนหินลาดพุ่นติ
ผมใกล้ตัวน่ะ สกลนครพนม
ป๊าดไปส่งเอง
กาบเชิงสุรินทร์
<laughs> ขับไปส่งเองเลยติครับ
ถ้าเขาเอาหน่อยกับคันนี้ละไปต่อบ่เกินสองตันแล่นได้แต่ว่าเขาสู่ค่ารถต้องสกลนี่ค่ารถหกพัน
อืม
ค่าอ้อยตันห้า
อืม
ค่า <laughs> อ้อยสามพันกว่าสี่พัน
แต่ว่าค่ารถแพงกว่าติ
ค่ารถหกพัน
ครับมันไกลเนาะสกลก็ได้
สี่ร้อยกว่าโลล่ะ
แต่ผมก็บ่เคยไปจักเที่ย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมองอย่างที่ว่า บัตรลุงชวนก็คือกล้าไปเอาเมืองกาญตันละแปดพันแล่นไปเอาเองตันละแปดพันห้า
อืม ไปซื้อมาติครับตอนแรก
แม่นไปเอามาจากเมืองกาญแปดพันห้า เงินค่าสั่งกิโลสิบสองบาท มันจะให้ถอนเงินค่าสั่งกิโลสี่สิบบาทไม่ให้ผมออกเอง
อืม
ใจดำใจดำ
<laughs> บ่คือคนบ้านเราคือ
ว่าแถมแม่ตะขีดเดียวโลเดียว
อืม
โอ้ย แปดพันห้าเนี่ยไปซื้อมาตันห้ารถออกรถคันนี้มาทันได้นั่นป้ายแดงเลยยังถอดใส่ป้ายแดงไปเอาเนี่ยรถรีโว่คันเนี่ยสี่หกหนึ่งอ่ะ
ครับ ใส่มา ดีเนาะได้ยืด
เอาเนี่ยของหวานนั่งอยู่ซื้อ เอาไปแช่ตู้เย็นกินยังแทบด้วยนะ
กินได้อยู่ติวะ
ว้ายกรอบเพราะมันโอ้ยกรอบตัว
ติ
เอาลองทิ้งบ้างเนี่ย
<laughs>
ไอ้ลุงชวนนั่งกินขี้เต็มอยู่เพีย อด
กินจน
อดกินบ่ได้ยังวะ เห็นยังไงอดกิน นี่แหละครับพี่น้องเวลามาฮอดสวนลุงชวนก็คุยไปน้ำเล่นไปน้ำเฮ็ดงานไปน้ำนะครับนี่ภาพบรรยากาศจริงๆเลยนะครับอันนี้ก็อีพ่อที่เพิ่นมาจากหนองบัวแดงนะครับเขตหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์นะครับสำหรับผู้ที่มาเอาข้อตาผู้ละ สองพัน เจ้านี่เอา สี่พัน นะครับ ก็เฮ็ดไปคุยกันไปอธิบายกันไปไม่หยังก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเป็นเจ้านี่ก็มานั่งกดดันอยู่ที่แหละครับก็ตัดให้เจ้านี่ก็ สองพัน สองพัน ข้อตานะครับมาจากเนินสง่า ก็ หาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเพราะว่าลุงชวนก็ต้องการคือกันนะครับความรู้ความอหย่างต่างๆ ท่านใดสนใจก็ยังพอได้ตลอดปีอยู่นะครับเนาะข้อตาก็สแกน คิว อาร์ โค้ดมาหรือว่าทักเฟซที่อยู่ต้นคลิปนะครับพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะทดลองก็ยังลุงชวนก็ยังเปิด ไอ้ขายอยู่ตลอดไปนะครับเพราะว่าลุงชวนเฮ็ดอ้อยเป็นอ้อยสร้างนะครับ ต้องมีอ้อยคอย support ตลอดฮอดปุระมิถุนา ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับสวัสดีครับผม